พอผักหวานนี่ค่ะพี่น้อง อืมหยอดคืองามจังเนาะ
อย่างนั้น
หยอดยาวคัก
เป็นรั่วอยู่ มีหอดมดแดง ทางเราอยู่
หยอดไหม อวบคักหยอดก็ได้เนาะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องลินดาพาลุยค่ะวันนี้สาวลินดากับพาพี่น้องมาขึ้นเขาเก็บผักหวานเลยจ้ะมาลุ้นนำกันค่ะพี่น้องว่าจะได้ผักหวานหลายบัวมานี่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจสาวลินดาในเด้อค่ะ ค่ะจะได้เขาก็ไปลุ้นนำกันเลยจ้า ค่ะวันนี้ก็มาเก็บผักหวานค่ะพี่น้อง
แรกแห้ง
ต้นแรกแหกหมาน
ผักหวานนำกันเด้อ
หยอดกำลังงามๆเนาะ
กระทั่งอย่างนี้พอดีที่ที่แปะขึ้น
ใครอยู่น้ำมันโมหกเนาะ ป้าดหยอดแม่งามอีเลย
ดูใส่ทางเขาจะได้ติด
เนาะเขาจะทันได้เก็บเลย เอาใส่ถุงค่ะพี่น้องจึงบ่แห้งเนาะ
อืม
ไปอย่างไรก็ไปดูน้ำกันต่อค่ะพี่น้อง
แล้วนี่
เงาๆมานี่เฮา พออีกแล้วพี่น้องคน บานยอดงามเลยจ้ะ อืมดอกไหม ยอดมีแต่งามๆ ยอดพอดีแกงไงเนาะไปเย็นเนาะ
แม่นกำลังงาม
ยอดอ่อนๆงามๆพี่น้องมั้งนะ
กำลังขึ้น
นี่สาวลินดากลับมาครั้งแรกแล้วค่ะ
มาข้างก้อนมันยอดน้อยยอดนี่มาข้างนี้
มากนี่พอดีเลยเนาะมันถึกฝนถึกหยางพอดีเลย
ลินดากำลังมา โชคหมานอยู่ดอก
อ่อนๆเลยจ้ะ อ่าเนาะ ใส่ถุงเด้อค่ะพี่น้อง
อ่อนๆงามๆ
จึงโมแห้งเนาะจึงโมเหี่ยว กำลังขึ้นใหม่ๆ
แกงใส่ไข่มดแดงเนาะแซ่บๆมาไข่มดแดงแกงใส่
อืมแซ่บๆป้าดยอด
กินป้ากินดงเด้อยามนี่
หาอยู่หากินจ้ะพี่น้อง
อืม
หากินตามบ้านๆเฮาค่ะ พาพี่น้องขึ้นดอยเด้อค่ะมันนี่ บ้าต้นเดียวนี่ได้บักหลายนะ เนาะออกหลายดี นี่กับมาน้ำป้าค่ะกับมาน้ำ สาวเน็ตเบารถค่ะพี่น้อง
มือใหม่เด้อสมัครเล่นทายว่าท่านน่ะเปลี่ยน
เออเขาอยู่สั้นๆเลยก็ได้ ว้าวน้องแม่ นี่ก็มาไกลแน่ค่ะพี่น้องเดินทางมากอะประมาณสี่สิบโลเนาะไปเย็นแม่นบ่
แม่นสี่ร้อยคุณว่านาง
ร้อยโลนะ
อืม นั่นธนิตว่าอยู่มัน
ร้อยโลค่ะพี่น้อง
ร้อยกว่าโลมันไกลบ้าน
เพื่อสิ่งนี้โดยตรงเลยพี่น้องมันมาหาผักหวาน
แถวบ้านเฮามันบ่ค่อยมี
เนาะเดี๋ยวบ้านเฮาบ่ค่อยมีค่ะ
จ้ะ
นี่ก็เดินทางมาอำเภอปงค่ะจังหวัด อำเภอปงอำเภอเชียงคำบ่อำเภอปงบ่เนี่ย
อำเภอปงจ้ะ
อำเภอปงจังหวัดพะเยาด้วยจ้ะ
มาบ้าน อ่า
ยังไง
ครับ
แม่นเบิดบ่เปลี่ยนดอยเนี่ย
อืม มันก็มีต้นน้อยต้นใหญ่เนาะ
อืม วันนี้ก็ไข้แน่เนาะอากาศบ่ร้อนปานใดเนาะ
ต้นนี้มันอากาศดีก็คุ้ม
ยอดแม่งามแท้ อุ้ยต้นเดียวนี่ก็เกือบพอแล้วเด้อเนาะ เป็นถุงมาไปเย็นเนาะถุงเนี่ย หลายอีหลีพี่น้องต้นนี้
ตรงยาวอยู่
อืม ยอดเริ่มยาวแล้วจ้ะ คนบ่ค่อยมาสิเนาะ
อืม
คนบ่ค่อยหาสิคนมาบ่ฮอดจ้ะ
มันเลิก
อืม
รอทางนี้มาเขาเจ้าหยุดเอาหมด
ปาดยอดไหม
หยอดยางมากเลย
พอดีเลย มันนี้บ่เสียเที่ยวเนาะมันนี้คุณกับแมนไปเย็นป่ะปาดนั่นน่ะ
อืม
สิเอาฮอดมาได้ถึง
ที่สูงเลยพี่
ๆอืม
โอ้ยงามค่ะ
ปาดแม่
อ่อนเนาะ
โตนหลายอีหลีพี่น้องนะ มันยอดงามหมดแหละเนาะ
ทางไหลไฟแต่สีเก่าเขาเจ้า
มันนี้เอามาบ่มีคนมามันนี่ เห็นมีคนมากอะที่บ่ได้เนาะอันนี้ก็คนท่านได้มาหอดนะคะพี่น้อง
ทางคน เห็นบ่
เอ้ยยอดไหม
ดอกสวยๆ
อ่อนๆงามๆเลยจ้ะ เปิดยอดไหม กำลังปรุงใหม่ๆเนาะ นี่ก็เพิ่งจะเริ่มปรุงรอบสองที่ไปเยอะแม่นบ่เนาะ รอบแรกที่เจ้ามาเมื่อนั้นไหม
ดอกแดงนี่หน่อยเนาะ
ดอกผักหวานเด้อค่ะพี่น้อง กำลังขึ้นใหม่ๆงามดี นี่ก็แกงกินได้คือกันจ้ะ มาลุ้นนำสาวลินดาค่ะพี่น้องว่าจะได้หลายปานใดมานี่ ต้นนี้บ่สูงปานใดจ้ะ หาอยู่หากินตามป่าตามเขาเด้อค่ะพี่น้องมานี่เข้าป่าเข้าดง ครั้งแรกค่ะพี่น้องที่มาหาผักหวาน มาลุ้นนำกันจ้ะ ก็ยังไม่เคยกินดอกผักหวานคือกันเลยค่ะพี่น้อง นี่แหละ เก็บเมื่อแกงกินค่ะ โอ้เนาะ
ยอดงาม
ยอดยาวคัก
ไปรั่วอยู่ มีหอดมดแดง หังเราอยู่ใส่ผู้ พอหังใส่ไข่เนาะเนี่ยไข่มดแดงไปแกงใส่
ได้อีก อืมแกงใส่ไข่ แกงใส่ผักหวาน
จ้า
วาด ได้หลายบ่บ่หัน
ก็ได้อยู่
วาดพี่น้อง
ยอดใหม่ๆสดๆงามๆผม
เพิ่งมาเด้อจ้ะนี่ ไปรุ่นต่อ
ไปต่อเขา
หอผักหวานเลยค่ะพี่น้อง ต้มได้อยู่บ่ มีแต่หยดยาวๆมาเนี่ย
บ่ได้มามื้อนี้เสียใจอยู่ดอก
ฮะ
เกือบบ่มามื้อนี้ซั่นดอกเกือบเสียใจกัน
เสียดายอามบ่ได้มาเนาะ
ผู้ใดผู้ใดมาเสียใจเนี่ย มันแห่งไก่ บ้านเฮา
ร้อยโล
ร้อยกว่าโลพุ่น
เดินทางมาไกลร้อยกิโล พอจะหอดเขาป่าเนาะ
นี่ป้าเล็กค่ะ ที่เลาะทางกับว่ายังคนนี่เอาหมด
มันไกลทางกับบอยเหลือ
โอ้ยหอดหน่อยหน่อยอ่ะ
อ้อ
แม่นเบิด พอบ่ไข่มดแดงนี่ตอม
อ้อนี่ อันนั้นใหญ่รอๆสิเมียอยู่จักสิแย่ เป็นแดง
โอเค จ้ะผลงานของเรา
ไป แดดส่องเลยเด้อจ้ะตอนนี้ แดดเริ่มมีแดดแล้วตอนนี้ มหันมืดครึ้มค่ะคือฝนจะตก หยอดงามงามไปหน่องนะ แม่หยอด หวานหยอดอ่อนๆเลยจ้ะ กำลังขึ้นใหม่ๆเนาะจ้ะหัน เอ้ยเนาะ มาไม่หลี โอ้ไปนอนมา ยอดไหม ยาวคัก นี่แต่หยอดงามๆ ยอดอ่อนๆเลยจ้ะ ขึ้นเขามานี่บ่ผิดหวังอีหลีพี่น้อง หลายดี งามอีหลีพี่น้อง เบิ่งของลุงศักดิ์พี่น้อง
พุ่น
เบิ่งกำแน่ได้หลายบ่
นั่น
โหน
ยอดน้อยๆนะ
อดทนเอา <laughs> ของแสบ
ของแซ่บมันบ่
ของแสบมันก็มีหน่อยเนาะ
เอายังวะ เขียนเก็บเอา บ่เขียนเก็บนี่บ่ได้กินแล้วพี่น้องเว้ย นี่
กำลังปรุงใหม่
น้องคงน้อยๆน้อยๆอยู่
ข้างล่างก็ยาวอยู่เด้พญาศักดิ์
นะ
ข้างล่าง
อืม
เออเนี่ย สู้ๆเมื่อฝากเมีย
ก็เก็บไปก็ไปนะ พอได้แกง
ของแสบมันต้องหายากแน่ล่ะ
เนี่ย
ดันดนมาร้อยกว่าโลเนาะ
คือไข่เนาะ
เพื่อสิ่งนี้
คือกินมาหอดปลา
ถ้าว่าปลูกเองก็ว่าแสบซ้ำผักหวานปลาเนาะ แม่นบ่
มันบ่หอมเนาะ
รสชาติไหม มันบ่หอมบ่
อืมหวานปลามันหอมเด้
อืม
กลิ่นมันหอมหวานหอมเด้ นี่ เนยกำลังออก
ทั้งยอดทั้ง
หมากกำลังออก
หมากกับหมากกับยอดอะไรแสบกว่ากัน
หมากคนแล้ว
หมากนะ
หมากก็ทำหัวมือนี่แซ่บเลย
อืม หมากกับเขาเอิ้นดอกมันบ่นี่
อืมอันนี้ดอกมันนี่นี่ดอกมัน
ดอกกับหมาก ดอกกับหมากต่างหาก
อืมเดี๋ยวมันออกดอกแล้วก็จะเป็นหมากแล้วบัดนี้
อืม ห่อผักหวานเลยจ้ะพี่น้อง กำลังปลูกหยอดใหม่ๆ กำลังเป็นตะปุติปิอยู่ แม่นจ้ะ หวานเลยค่ะพี่น้อง คุณพ่อเลยล่ะ งามไหมคะพี่น้อง พอผักหวานนี่ค่ะพี่น้อง อืมหยอดขึ้นงามไปเนาะ
อย่างงามติ
อืม หยอดไม่ได้งามๆเนาะ พอยังสี่สัก ยี่สิบต้น <laughs> พอเลย
เต็มตาเลยเห็นบ่เฮา
อืม
สิพ้อไปได้แม่ต้นใดเขาเจ้าบ่เห็น
อืม
เขาบ่เห็นว่าซุต้นดอกติ
อืมมันนะ แกงสดห่อนๆเนาะ แกงใส่ไข่มดแดงใส่เห็ด
ของธรรมชาติปลอดสาร ปลอดทุกอย่างอยู่เทิงดอยพี่น้อง ของหากินยากเอง
ของหายาก ยอดไหม อวบคักยอดก็ได้เนาะ อุ้ยอุ้ย พี่น้องนะ ขึ้นใหม่ๆค่ะ มาหันพ่อเฮ็ดค่ะพี่น้อง พ่อเฮ็ดกระด้างน้ำตีดอกผักหวานเฮาก็เต็มถุงเลยเด้อค่ะพี่น้อง มีแต่ยอดอวบๆทั้งนั้นเลยค่ะ แกงใส่หยังกระแสบค่ะพี่น้อง ยอดอ่อนๆเด้อจ้ะ งามๆส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สาวลินดาในเด้อค่ะ เพื่อให้กำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ อย่างไรก็ต่อ อี พี สองกันเลยเด้อจ้า ส่วนคลิปนี้ สวัสดีค่ะ